เอ่อครอบครัวล่ะคะ ถ้ามีครอบครัวมีแฟนอยู่นะคะ แฟนของคุณอะคือจะมาง้อขอคืนดี นี่เห็นไหม กับสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆนานานะกังวล กังวลวิตกกังวล เนี่ยอย่ามาง้อขอคืนดี อืม โอ้ดู อะไรของฉันเนี่ย เครียดนะคะเนี่ย โอ้อะไรของฉันเนี่ย เนี่ยเครียดนะ อืมกังวล เนี่ยเขาก็ตัดสินใจนะเป็นคนแบบคือมุ่งมั่นตั้งใจนะจะมาขอคืนดีอ่ะ เขากลัวคุณคือเขากลัวเนาะ คุณอ่ะ จะจะไปคืนดีกับเขาไหมเพราะ สิ่ง อะไรก็แล้วแต่นะที่ผ่านมาเนาะ ที่เขาแบบทำให้คุณแบบรู้สึกว่า หลอกลวงโกหกไม่จริงใจหรือ แอบมีใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือทำ บางสิ่งอย่างที่ให้คุณ แอบทำบางอย่าง แล้วทีนี้ก็มาเครียดทีหลังอาจจะ ว่าร้ายกล่าวร้ายหรือพูดความจริง พูดเท็จ สร้างเรื่องราว อืมสร้างเรื่องราว ให้คุณนะนะ อืม โอ้ย เฮ้ยเนาะเนี่ยคนเราเนาะ คิดไปต่างๆนานาก่อนเนาะพอสุดท้ายแล้วก็สิ่งที่คิด มันก็บอกว่าไม่ใช่เนาะ อืมคิดแต่ว่าคนอื่นไม่ดี ที่ไหนได้ คือบางคน แค่บางคนนะคะไม่ใช่ทุกคนนะคะพูดถึง อืมคิดเองเออเองอะเนาะ กับสิ่งที่ ใครอยากจะทำอะไรบางอย่างแล้วก็คิดว่า โอ๊ยไม่จริงหรอกคงไม่ได้ไปทำสิ่งนี้คงจะไปทำสิ่งอย่างอื่นที่มันแบบ ไม่ดี dark side อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือ กับการที่ บางครั้งเรามีพลังงานบวกหรืออยากจะทำอะไรที่ให้ชีวิตดีขึ้นใช่ไหม แต่ คนที่อยู่รอบข้างคุณก็คือ ไม่รับฟังไม่เชื่อคิดว่าโอ๊ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนอย่างเธอจะทำสิ่งนี้ฉันเชื่อว่าเธอ อย่าไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยคือแบบ เรียกว่าอะไรนะด้อยค่าพลังงานของ บุคคลนั้นอะไรเงี้ยค่ะว่าตอนนี้ก็มาคิดได้กังวลอยากงอเขาคืนดี เนี่ย คุณก็พร้อม เนี่ยก็เลยเครียดกังวลว่า จะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมหรือเปล่า อืมนะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง ฟังเออขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ เอ่อ เป็นหวัดค่ะขอโทษค่ะ โอเค <laughs> ขอบคุณนะคะ